เอา เดี๋ยว แป๊บนึง รถ รถดับรถดับ ปั่นปั่นดับนะครับปั่นปั่นดับเดี๋ยวเรามาดู ปั่นปั่นดับเนี่ยมันมีวิธี มันล็อกไว้เลยบ่ ฮะ มันล็อกสตาร์ทบ่ติด เอ่อ กรณีมันล็อกอย่างนี้นะครับก็ บางคนเขาถอดยอยนะครับนี่ ถอดยอยโรตารี่นะครับแต่อันนี้มันถอดไม่ได้มันแน่น แต่ผมไม่ถอด ผมจะดันเอานะครับชนเอา ล็อกหมดเลยอันนี้ก็ล็อกนะครับ เกียร์เกียร์ พี ที โอ เกียร์อันนี้ก็เกียร์ครับ มันจะล็อกหมดเลยครับล็อกล็อกหมด อันนี้ก็ล็อก ล็อกหมดครับแต่เราชนจะชนเอานะครับ ชนให้รถมันโยกนิดหนึ่ง ถ้ารถมันโยกได้มันก็ได้เลยนะครับ อ่ะเด้อ คอยโยกคอยชนรับเจ้าก็ปลดปลดเกียร์เลยปลดเกียร์ได้ก็ได้ คือปลดอะไรก็ได้นะครับสี่ตัว นี่มึงยึดรถมาละ มันก็จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวหาหามุมส้นก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เราต้องหามุมชนเอา คือชนให้มันโยก แล้วมันก็จะได้เลยเดี๋ยวคอยดู จะปลดเกียร์ได้ก็ได้ปลดเกียร์นี่ไหมเออเกียร์นั่นแหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปโยกกัน แต่ยังเออได้แล้ว ได้แล้วครับเนี่ยให้มันโยกแต่ว่าแต่ได้พอมันโยกมันก็ได้นะครับ ก็คือ ต้องต้องทำไงก็ได้ให้รถมันโยกได้มันก็มันก็ได้เลยครับแต่ถ้า รถโยกไม่ได้มันก็ไม่ได้นะครับ นี่อันนี้ก็ ก็ฝากสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ที่ว่าเออเดี๋ยวจะได้ก่อน เอา ไปหารถ ขึ้นได้ปะล่ะ นี่นะครับ นี่ครับกรณีมันเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยถ้าปั่นๆไปดับมันก็จะล็อกอย่างนี้นะครับล็อกมันจะล็อกหมดเลยนี่ไม่ว่าจะเป็น เกียร์เกียร์ shuttle นะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เกียร์หลักนะครับหนึ่งสองสามสี่หรือว่าจะเป็นเกียร์ พี ที โอ นะครับนี่ พี ที โอ ครับล็อกแล้วก็กระต่ายกระเต่าก็ล็อกนะครับ ไอ้นี่ก็ล็อกนะครับนี่ นี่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  ไอ้สองเพลาหนึ่งเพลานี่ ล็อกเหมือนกันนะครับล็อกล็อกหมดคือมันจะล็อกทั้งหมดเลย คือ ถ้ามันล็อกอย่างนี้ให้ให้เรานะครับ ให้ให้เราเอารถชนเอานะครับตามเอาไม่ต้องไปถอดยอยนะครับมันมันจะยาก มันยากนะครับถอดยอยถอดยอยหรือว่าหมุนให้หรือว่าหมุนหรือว่าไปโยกโยกยอยนะครับมันเนี่ยโยกยอยให้มันมันหมุนหมุนหมุนได้เนี่ยยากนะครับยากทำเป็นดินเหนียวๆอย่างนี้ แต่ว่า ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้น่ะคือหารถมาชนเลยครับหารถมาชนเราเลย มันจะง่ายกว่านะครับ หรือว่า มันไม่ได้หรอกเนาะหรือว่าจะดึงเกียร์ลงก็ได้ถ้ามันถ้ามันติดอย่างนี้นะครับเรา มันดึงลงไม่ได้มันแน่นถ้าดึงแรงมันก็เกียร์เดี๋ยวเกียร์มันหักนะครับ ก็คือเราก็ ต้องทำอย่างนี้เอานะครับเอารถชนเอา นี่ สมมติมันจะเป็นในกับปั่นนี่แหละ เราไม่ต้องไปถอดยอยนะครับมันถอดยากยอยมันถอดยากยอย เราก็อาศัยอย่างนี้แหละ ชนเอานะครับมีรถสองคันแต่ถ้ามีคันเดียวเราก็จะยากหน่อยนะครับ ถ้ามีคันเดียวเราก็พยายามหน่อย แต่ถ้ามีสองคันอย่างนี้นะเราก็ ชนเอาให้มันโยกนะครับ พอชนให้มันโยกเสร็จเราก็ได้ครับโอเคเราก็ปลดปลดปลดอันไหนก็ได้ครับอันเดียวปลดอันไหนครับก็ได้ครับอันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเกียร์นี้หรือว่าเกียร์หลักหรือว่าจะเป็นกระต่ายกับเต่าหรือว่าจะเป็นอันนี้ หรือว่าจะเป็นเกียร์ พี ที โอ คือว่าเราต้องปลดอันไหนก็ได้ครับอันหนึ่ง นี่เราต้องปลดอันไหนก็ได้ถ้าปลดได้อันหนึ่งก็คือได้หมดเลย ก็คือที่มันล็อกก็เพราะว่าเอ่อ มันมันแน่นนะครับมันแน่นคือเราปั่นปั่นอยู่ใช่ไหม แล้วปั่นปั่นอยู่มันดับอย่างเงี้ยปั๊บ นี่แล้วทีนี้มันแน่นเลยมันมันไปไม่ได้ ทีนี้มันก็ล็อกทำให้ล็อกทำให้เฟื่องมันล็อกเลยล็อกทั้งหมดทั้งเกียร์ทั้งอะไรมันล็อก คือมันล็อกทั้งหมดอ่ะ คือมันล็อกอย่างนี้ เราก็ต้องทำให้รถมันโยกสักนิดหนึ่ง ทำให้รถทำให้ยังไงก็ได้ให้รถมันโยกแล้วก็เราก็ดึงเกียร์ shuttle เนี่ยเกียร์หลักลงมาให้มันอยู่เกียร์ว่างให้ได้ เนี่ยมันก็แค่นี้นะครับมันไม่มีอะไรยาก ถ้าคนถ้าคนไม่รู้มันก็จะยากนะครับถ้าคนไม่รู้อ่ะ ตกใจแน่นอนครับมันจะเออมันจะยากก็คือ เอ่อ คือคนไม่รู้อะอย่างว่าเลยเนาะไม่รู้ก็คือ ไม่รู้ก็จะตกใจหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าคนรู้ แต่ เมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนที่ว่ามีผมมี แอล สามหกนี่แหละ คือศูนย์เขาบอกว่า กรณีรถมันดับขนาดปั่นโรตารี่ให้โยกยอย คือว่าให้เราไปโยกโยกยอยอ่ะ คือตอนนั้นผมเป็นดินแห้ง เป็นดินแห้งไม่ได้เป็นดินเปียกอย่างนี้คือพ่อผมขึ้นคันนา พ่อผมขึ้นคันนามาแล้วมันดับ แล้วมันดับแล้วมันปลดไม่ได้ ปลด พี ที โอ ปลดได้ไม่ได้เลย แล้วก็พอผมก็ลงไปหมุนยอยนะครับก็หมุนได้นะครับก็ได้ตอนนั้นนะตอนออกรถมาใหม่ๆนะครับก็ได้นะครับ คือกรณีที่มันสตาร์ทไม่ติดก็เพราะว่ามันติด พี ที โอ นะครับปิดปิดติด พี ที โอ ถ้าติด พี ที โอ นี่คือสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ คืออ่ากรณีอย่างนี้นะครับก็ทำได้เอ่อทำได้เฉพาะ รถที่ว่า เหยียบคลัตช์แล้ว พี ที โอ หยุดนะครับนี่มันทำมันมันจะเป็นแค่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างจะเป็นยันมาหรือว่าเอ่อยันมาหรือว่าแชมป์หรือว่าอะไรก็ช่างนะครับถ้าเหยียบถ้าเหยียบคลัตช์ ถ้า พี ที โอ หยุด คือ ทำเหมือนกันได้หมดนะครับเหมือนกันหมด แล้วมันจะมีรุ่นที่ว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับคือรุ่นรุ่น M นะครับรุ่นใหญ่ เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม เก้า นะครับอันนี้คือเฉพาะคูโบต้านะครับที่ผมรู้มา ก็มีแค่นี้นะครับที่ว่าไม่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ คือพวกนี้มันเป็นเอ่อมันจะเป็นแบบว่า พี ที โอ อิสระมั้งประมาณนี้แหละก็คือถ้าเรา ขึ้น พี ที โอ ปั๊บก็คือมันไปเลยนะครับปั่นเลย คือ เหยียบคลัตช์ก็ไม่หยุดนะครับถ้าเป็นพวกรุ่นใหญ่ อย่างรุ่นหกสิบที่ไอ เอ็ม หกสิบ ที่ผมขับมา ของลูกของป้าผมอ่ะก็คือเหยียบคลัตช์ไม่ดับนะครับพวกนี้ ก็คือเหยียบคลัตช์มันก็ เหยียบคลัตช์มันก็ไปเลยอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเลย หมุนอย่างนั้นเลย โอ้อืดๆนะครับนี่ดินดินอย่างเงี้ยปั่นปั่นยากมากเลยนะครับเนี่ย น้ำน้ำมัน น้ำมันไม่เยอะ มันมีน้ำเป็นหย่อมๆถ้ามีน้ำเยอะๆเนี่ยคือจะปั่นง่ายนะครับปั่นง่าย อันนี้ผมก็ปั่นสองร้อยสามสิบเหมือนกันนะครับนี่คือราคาจะไม่ขึ้นนะครับจะปั่นนาตมหรือว่า นาแห้งก็สองร้อยสามสิบนะครับเหมือนเดิมผมปั่นทำเหมือนเดิมไถก็เหมือนเดิมนะครับสองร้อยยี่สิบเหมือนเดิมแต่ว่า เอ่อไถเนี่ยไม่รู้นะครับว่าถ้าปีนี้น้ำมันมันมันขึ้นเยอะก็จะสองร้อยสามนะครับปั่นเอาไถอ่ะ คือไถปั่นสี่ร้อยหกนะครับ ถ้าน้ำมันมันแพงนะครับแต่ว่า ช่วงนี้ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยได้ไปซื้อน้ำมันมีแต่แม่กับพ่อผมไปซื้อนะครับ เนี่ยอันนี้ผมปั่นแค่แค่นี้นะครับสองร้อยสามถ้าคนอื่นก็มีแต่สามร้อยนะครับนี่สามร้อยสามร้อยนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ว่า ถ้าเจอปัญหาอย่างนี้นะครับถ้าเจอปัญหาอย่างนี้ก็ ทำอย่างผมทำอย่างที่ผมบอกได้นะครับ ถ้าติดนาแห้งๆอ่ะถ้ามันติดถ้ามันเป็นที่นาแห้งๆอ่ะ หรือว่าขึ้นคะนาติดอย่างนี้น่ะถ้ารถ รถอีซิ่งหรืออะไรลงได้น่ะถอยอีซิ่งต่ำเอาเลยครับ ถอยรถอะไรต่ำเอาก็ได้ มันได้หมดให้รถมันโยกแล้วก็ ถ้ารถโยกปั๊บคุณก็ดึงเกียร์เกียร์ shuttle หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆใกล้ๆมือ ดึงเลย ถ้าว่างอันถ้าว่างอันเดียวได้ปั๊บก็คือโอเคว่างเลยครับว่าง ก็คือถอดได้ก็สตาร์ทติด ถ้าติดเอ่อเอางี้ไออย่างงี้นะครับนี่ถ้าอ่ากรณีถ้าว่า สำหรับคนไม่รู้เนาะเอาไม่รู้สำหรับคนที่ไม่รู้ ถ้าลูกหลานคุณขึ้นไปเล่นบนรถอะไรอย่างงี้น่ะมือใหม่เนาะ เนี่ยถ้า พี ที โอ มันมาข้างหน้าอย่างนี้หรือไปข้างหลัง อย่างนี้นะครับ ก็คือ คุณ คุณไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ้ยทำไมรถกูสตาร์ทไม่ติดวะ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหม ยังไงก็ไม่ติดนะครับเหยียบคลัตช์ยังไงก็ไม่ติดถ้าติด พี ที โอ นี่มันไม่ติดหรอกครับคุณต้องไปปลด คุณต้องขึ้นไปดูแล้วก็ดู พี ที โอ นะครับ นี่ดู พี ที โอ นะครับถ้าถ้า พี ที โอ ล็อกก็คือมันสตาร์ทไม่ติด อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ นี่รุ่นเล็กรุ่น L นะครับถ้าเป็นรุ่น M รุ่น M พวกเนี้ยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับสตาร์ทติดเลย รุ่นใหญ่ๆอ่ะ สตาร์ทติดเลยนะครับ อ่าก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็สำหรับมือใหม่ก็เอาไปใช้ได้นะครับที่ผมของที่ผมพูดวันนี้ก็มีสาระนะครับก็คือรถ ที่ผมล็อกพอดีผมก็เลยได้ถ่ายนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับ